เบิ่งสองเฒ่า
มันก็สิบ่ใครก็ไถนาเนี่ยบ่เฮ็ดนาเนี่ยบ่เฮ้ย
สองเฒ่าแก่คุยกัน
บ่มีแต่สัตว์เลี้ยงเนาะ
สวัสดีพี่น้องวันนี้ผมไม่ได้ใช้วิตามิน B10 B12 วะครับ ผมสายโฉมตังไปจับ
นี่แหละคนมีคาแรคเตอร์ นี่แหละสุดยอด
โอ้ นี่แหละคือเจ้าของบริษัทตัวจริง
ถ้าผมมีเงินหมื่นล้านผมกลับต้องกลับไปหาเมียน้อยแล้วครับพี่น้อง
จริง เจ้าสัวสองคนคุยกัน ไปใช้ต่อไปดิพี่
แสดง ฮะ
ไปใช้ต่อ
ไปเอายาให้หน้ามันแล้วนะเหลือสองก่อสามก่อเลยนี่
โอ้ งานอดิเรกหลายเนาะ
เฮ้ย
เจ้าสัวหมื่นล้านนี่ งานอดิเรกคือตัดหญ้าให้หมู
ตัดหญ้าได้หันบ่ ย่ำฝนมามันน่านแห้ง หน้ายางที่ตัวสิกี3 คูณ 6ผู้ดีงามให้บอกตามตรง ถ้าสันโตทั้งนี้ตัวปลูก3 คูณ 6ตัวหนึ่งตัวปลูก3 คูณ 5ซะ ลองเมืองทฤษฎีแต่ว่าจะปลูก3 คูณ 7ขึ้นนี่ได้นี่ แห้งไว้อยู่เนี่ย <laughs> มันหักเสียดายต้นยาง พื้นที่ปลูกต้นยางปริมาณหลาย แล้วแต่โตหรอกว่า ถ้าทางอากระปลูก3 คูณ 5นะซึ่ง อันนี้ก็ว่าเพิ่นเชื่อคือมันว่านี่ ว่าทฤษฎีเพิ่นไปอบรมสกยเสียเปรียบว่ายังคำคือไอ้
ไอ้พี่ขี่รถเร็วขนาด